กลับเข้าสู่ Motoring on Air นะคะ ในช่วงของวันนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ กับเรื่องราวที่สุดที่สุดนะคะ ที่รวบรวมกันมาเบรกนี้เนี่ยปกติเราก็จะ test รถ คุณโก้ก็จะเป็นคนที่ออกไป
กับ
test แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็จะเป็น
คุณเจ
เจ
เจนะคะก็จะเป็นคนไป
ครับผม
test นะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณโก้ก็จะมารวบรวมที่สุดให้เมื่อกี้บอกว่าในเบรกที่แล้วบอกว่ามี 5 ที่สุด
กับ
อ่ะ งั้นเบรกนี้เราขอมาเริ่มสัก 3 ที่สุดก่อน
เอา3 คันก่อน
ที่ ที่สุดแรกที่สุดแรก
คือเดี๋ยวจะไล่เรียงฝั่งนั้นเราจะมีรถที่เป็น ที่สุดแห่งปีนะครับก็คือ
ค่ะ
จับมาใส่เข่งแล้วก็เขย่าเขย่ารวมทุกรุ่นว่าแล้วรุ่นไหนดีที่สุด นะครับคือดูความคุ้มค่าน่าใช้แล้วก็กระแสหลายๆอย่างอันนี้คือที่สุดหนึ่ง
อืม ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่ได้แยกว่าเป็นกลุ่มนี้
ค่ะ
ไม่แยกไม่แยกไม่
กลุ่มนี้ไม่แยก
อันนี้ไม่แยก
แยกไม่แยกแต่ไอ้ที่แยกให้เนี่ยก็จะมีที่มันเด่นๆขึ้นมาคือ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ต้องยอมรับนะครับว่าปีนี้มันไม่ใช่ปีของกระบะ
อ่าใช่ใช่ใช่
มันผมก็ไม่ได้แทบไม่ได้ขับกระบะเท่าไหร่
ค่ะค่ะ
ครับจะเอามาเปรียบเทียบกันมันก็คงไม่ใช่เรื่อง
อืม
อืม
นะครับก็จะเป็นเก๋งส่วนมากจะเป็นเก๋งกับ SUV
อืม
ค่ะ
นะครับที่สุดหนึ่งรถที่สุดหนึ่งแล้วก็ให้ เก๋งขนาดกลางหรือ D segment คันไหนเป็นที่สุดเพราะว่าปีนี้เปิดรุ่นใหม่2คัน
ค่ะ
อืม
อืม
2ยี่ห้อนะครับแล้วก็ที่สุด
อืม
SUV
ค่ะ
นะครับมาดูกันว่าเป็นรุ่นไหนเริ่มจากที่สุดแรกนะครับ รถเด่นแห่งปีนะครับเป็นรุ่นอะไรไปดูครับ
I won't run, I won't fly, I will never make it by without you.
อ่ะ
ผิดความคาดหมายไหม
เห็นละ อะไร ยังไง
นะ
คือต้องเรียนแจ้งก่อนว่าเป็นความชอบส่วนตัว นะครับ
อ่า
อ๋อ
คือรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นรถ ผมชอบใช้คำว่ารถคู่บ้านคู่เมืองของเมืองไทย
อืม
อืม
นะครับเพราะว่ามันซื้อง่ายขายคล่องนะครับคือก่อนที่จะมีอีโคคาร์เนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ก็คนก็ต้องเล็งรถระดับนี้แหละ
อ๋อ
นะครับ
อืม
ใช่ใช่ใช่
สำหรับ Toyota Vios โฉมใหม่นะครับ
ค่ะ
ให้รางวัลนี้ด้วยก็ให้ส่วนหนึ่งเพราะว่าเขามี อะไรมีฝีไม้ลายมือของเขาอะคุณปลายปี 2555 ขึ้นป้ายเปิดรับจองก่อน
อืม อ๋อที่คุณบอกเอออ่
โดย ยังไม่เห็นรถคันจริงนะครับเพื่อที่จะได้สิทธิ์
ก็คือเพื่อให้สิทธิ์รถคันแรก
สิทธิ์รถคันแรก
ใช่
ซึ่งเขาถูกด่าทั้งบ้านทั้งเมืองว่า
เออ
ค่ายอื่นก็งง
ตรง
เออ
Honda ก็งง
เออเออ
คู่แข่งของอ้าวไม่มีรถแล้วเปิดได้ด้วยเหรออย่างนี้
เออ
อืม
รับจองได้เหรอแล้วค่ายอื่นบอกอ๋อถ้าทำงี้ได้ วันหลังฉันก็ทำมั่งสิ
แต่ไม่ทันไง
มีกระดาษแผ่นเดียวโบชัวแผ่นเดียวแล้วก็บอก
เออ
รับจองได้เพื่อได้สิทธิ์รถยนต์คันแรกก็โกยยอดไประดับหนึ่ง
อืม ค่ะ
อืม
โกยยอดก่อนที่จะเปิดตัวไประดับหนึ่งแล้วคุณผู้ชมต้องใช้คำว่าอะไรโอละพ่อนะครับกว่ารถจะมาจริงๆเนี่ย
อืม
ไม่ใช่มีนาเมษาด้วยนะพฤษภาน่ะ
กลางปีฮะ
กลางปีอ่ะ
พฤษภานะครับกว่าจะมีรถส่งมอบแล้วผมนี่กว่าจะได้ขับนี่ กว่าเขาจะเคลียร์อะไรกันนี่ก็มาไตรมาส
อืม
3แล้วนะ
ครับ
ไม่ผิดช่วง
อืม
ท้ายๆแล้วอะกว่ารถจะพร้อมอะนะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญมันอยู่งี้ครับคือนอกเหนือจากความเหนือชั้นความเหนือเมฆของ
ค่ะ
Toyota เขาแล้วเนี่ยอันนี้ยกให้ด้วยนะครับแต่ตัวรถจริงๆเนี่ย
เหนือชั้นนะ ค่ะ
ค่อนข้างสร้างความประหลาดใจให้ผม
อืม
นะเพราะจากข้อมูลข่าวสารที่รับรู้กันมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เครื่องเดิมเกียร์เดิม
อืม
แต่โอเคละแพลตฟอร์มใหม่
ค่ะ
อืม
นะตอนแรกก็ยังนึกว่าเป็นแพลตฟอร์มเดิมนะครับแต่แพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มใหม่เพราะเขาผลิตมากับยาริส
ครับ
ที่คุณสุชีพให้ไปคือจริงๆปีนี้ต้อง
ค่ะ
เกือบ โตโยต้าก็น่าจะมาเกือบครบนะเว้นอัลติสที่ไม่ได้เปิดตัวถูกไหมครับ
อืมที่รอก่อน
ฮะ
จริงๆน่าจะปีนี้น่าจะเปิดตัวครบลายตั้งแต่ยาริส
ค่ะ
วีออสแล้วก็อัลติสใช่ไหม
วีออสอติสค่ะ
แต่โอเคละเรื่องของ timing
อืม
ก็ทำให้อัลติสต้องเลื่อนไปนะครับส่วนความสำคัญของ Vios เนี่ยแน่นอนนะครับเป็นตัว ผลักดันยอดขายให้ Toyota เป็นอย่างมากนะครับมีสถิติอยู่นะคุณตุ่นโฉมใหม่ที่วิ่งที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับเป็น
ค่ะ
generation ที่ 4 แล้วนะครับแต่ก่อนถึง generation ที่ 4 เนี่ยนะครับ3ตระกูลที่ผ่านมาเนี่ยใครยังจำกันได้นะครับตั้งแต่ปี 1997 เนี่ยตัว Soluna รุ่นแรกคันเล็กๆสี่เหลี่ยมๆที่บอกฝีมือคนไทยเนี่ยนะครับไล่มาเป็น
อ่า
Soluna Vios
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วก็ไล่มาเป็น Vios
ค่ะ
แล้วก็จนมาถึง Vios ใหม่
ค่ะ
Vios ใหม่นี้ยังไม่นับยอดนะครับเอา3 generation แรกเนี่ยขายไป 639,000 คัน
อืม
นะครับเยอะนะครับเยอะนะครับ
อืม
ส่วนตัวใหม่เนี่ยอย่างนี้ผมบอกสร้างความโดดเด่นสร้างความประทับใจให้ผมคือเซอร์ไพรส์ผมว่าบอกเครื่องยนต์เดิมเกียร์เดิมแต่พอขับจริงๆเนี่ย มันให้ความรู้สึกดี นะโตโยต้าเนี่ยเก่งมากไอ้ยิ่งโมเดลไหนอยู่นานๆเนี่ยเขาปรับจูน จนนิ่งจนเก่งอ่ะแล้วก็คอมเมนต์อะไรที่เราติติงไปนะเขาปรับปรุงหมดนะครับวีออสโฉมก่อนหน้านี้ ผมไม่ชอบเลย
อืม
แล้วผมว่ามันไม่ลงตัวในหลายๆด้านขับขี่ วิวไปเลยนะครับพอเป็นรุ่นใหม่ช่วงล่าง ดีขึ้นหนึบแน่นขึ้น handling นะครับหนึบหนับมั่นใจมากขึ้นส่วนเครื่องยนต์เนี่ยแม้จะเป็น บล็อกเดิมนะครับ 1.5 ลิตร 109 แรงม้าแต่ก็ตอบสนองดี นะครับก็ส่วนเรื่องความประหยัดเขาก็คำนึงถึงเรื่องความประหยัดด้วยนะครับ
ค่ะ
กลายว่าเรื่องความประหยัดเนี่ยไม่เป็นรองใครในกลุ่ม subcompact เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร
อืม
เนี่ยก็ต้องยกให้เป็นรถใหม่น่าใช้แห่งปีนะครับสำหรับ Toyota Vios ใหม่
ค่ะ
รุ่นใหญ่ข้ามมา2 step เลยนะครับเก๋ง
อืม
compact เราข้ามไป ปีนี้ไม่มี
นี่
โมเดลใหม่ที่โดดเด่น
คุณ ข้ามฟลุดเลยใช่ไหม
ข้ามไปที่เก๋งขนาดกลาง
ซีวิกก็ไม่ค่อย
อ่า
ซีวิกต่อให้เปิดตัวปีนี้ผมก็ตัดผมก็ไม่ประทับใจ
คุณตรงมากนะคะ
ข้ามขึ้นมานะครับเป็นรถระดับ
อ่ะ
D segment หรือรถยนต์นั่งขนาดกลาง
ค่ะ
อืม
นะครับของค่ายญี่ปุ่นนะครับมีความปีนี้นะครับโดดเด่นอยู่2รุ่นก็คือ Honda Accord
อ่า Accord กับ
กับ
เทียนา
Nissan Teana ใหม่ นะครับมาดูกันว่า
ค่ะ
รถยนต์นั่งขนาดกลางนะครับที่น่าซื้อเป็นรุ่นไหนครับ
แทนแห
อ่า
อ่า
มก็อะไรนะ วิทยุอะไรนะเครื่องเสียง ให้ซะอลังการข้างในโบสแถมกล้องหลังก็ยังแบบกระจายอะไรนะ360 องศาฉันฟังโฆษณา
โบส นี่ นี่รถคุณหรือว่าคุณซื้อใหม่หรือไง
ฮะไม่ใช่ฟังโฆษณาจนฉันแบบว่าฉันรู้สึกอินแล้วก็รู้สึกว่าทำไม
อ่า
ไม่มาเปลี่ยนกับรถคันเก่าฉันอย่างนี้
แต่มันมีคำหนึ่งออกมาก็แปลกเหมือนกันนะเขาบอกซิลฟี่ขยายตัวเขาเรียกว่า
ฮะ ซิ ลฟี่ขยายใหญ่
ซิลฟี่ชุบแป้งทอด
เออ
ซิลฟี่ชุบแป้งทอด
ไม่ถ้าดูในรูปเนี่ยผมไม่เถียงถ้าดูในรูปจริงๆเนี่ย
ค่ะ
จินตนาการได้เห็นได้ว่าแทบไม่ต่างแต่เชื่อเลยครับเทียน่าใหม่เนี่ยถ้าเห็นวิ่งบนท้องถนนจริงๆนะหรือเห็นจอดจริงๆเนี่ย
อืม
เรื่องขนาดเนี่ยผมว่าก็สำคัญที่ทำให้เห็นแตกต่างแต่มิติต่างๆ
ค่ะ
trim ต่างๆ
อืม
จุดเด่นอะไรต่างๆเนี่ยมันดูชัดนะว่าแตกต่างจากซิลฟี่แน่ๆ
ค่ะ อืม
อืม
นะครับแล้วก็โฉมนี้เนี่ย การขับขี่เนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ผมว่าบุคลิกเขาหนุ่มขึ้น
อืม
จากเดิมเนี่ยอย่างรุ่นคุณใช่ไหมเรื่อยๆเนิบๆใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ใช่
อืม
หรือถ้าใครใช้รุ่นเครื่องยนต์ V6 นะ 2.5 ก็ปาดเหงื่อเหมือนกันนะ
ก็
อืม
มีเป็นลมอ่ะ
มีแบบ10 โลลิตรหรือน้อยกว่าใช่ไหมครับแต่พอมา
ใช่ใช่ใช่ อืม
เทียน่านะครับโฉมใหม่เนี่ยนะครับรหัส L33 เนี่ยนะ
ชมใหม่อืม
เปิดตัวไปเมื่อ 21 ตุลาคมนะครับจุดเด่นสำคัญคือการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์ด้วยนะครับรุ่น 2 ลิตรเนี่ยใช้ บล็อกเดิมนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น
ค่ะ
2.5 เนี่ยเปลี่ยนจาก ตระกูล VQ นะครับซึ่งเป็น
อืม
6 สูบนะครับมาครบเป็นตระกูล QR 25DE 4 สูบซึ่งนิสสันเคลมว่า
อืม
ถ้าเป็นรุ่น เครื่องยนต์ 6 สูบเดิมนะครับเทียบกับ 4 สูบเนี่ยนะครับจะประหยัดน้ำมันรุ่นใหม่เนี่ยนะครับจะประหยัดน้ำมัน
ค่ะ
27% นะครับ
อืม
ประหยัดน้ำมันดีขึ้น 27% นะครับหรือเขาเคลมเฉลี่ยไว้นะครับถ้ารุ่นเครื่องยนต์
อืม
2.5 4 สูบเนี่ยใหม่เนี่ยทำได้ 13.3 ขณะที่ตัว V6
ค่ะ
รุ่นเก่าของคุณตุลเนี่ยนะครับ
อืม
ทำได้อยู่ 10.5 กิโลเมตรต่อลิตร
ไม่ของดิฉันเป็นรุ่น2000
อืม
หมายถึง body ไงหมายถึง body อ่ะ
แต่ว่า body
ซึ่งมัน
แต่ว่าหูกินน้ำมันมากเลยนะได้ยินคนเขาบ่นกันเยอะ
ซึ่ง ผมเคยไป งานของนิสสันเนี่ยที่มันดีขึ้นเนี่ยเขาปรับหลายส่วนเหมือนกันนะเครื่องยนต์เนี่ยโอเคบล็อกใหม่แน่แล้วเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเขาปรับโอ้ข้างในเป็นมุมนี้เป็นมันทำให้ประหยัดขึ้นสองอะเกียร์ก็มีการปรับนะ
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
เกียร์ด้วยครับ
อืม
เกียร์อะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ
CVT เนี่ย
ค่ะ
ทำให้ทุกอย่างมันไปด้วยกันได้แล้วทำให้การ
ค่ะ
ขับเคลื่อนเนี่ย
ใช้ขับเคลื่อนเนี่ยมัน smooth ทุกอย่างเนี่ยมัน
อืม
ใช่
ผมว่ามันผมเคยขับตอนนั้นตัวอเมริกาเนี่ยผมว่ามัน smooth ของ
อืม
smooth ขึ้นแต่ผมไม่รู้ว่าตัวขายในไทยเนี่ย
ค่ะ
จะเหมือนกันหรือเปล่านะ
เราอิงของเราอิงเมืองจีน
อืม
ของเราอิงเมืองจีนแต่ผมที่ผมไปขับที่อเมริกาเนี่ย
อืม
ค่ะ
เขาเอาของเมืองจีนมาให้ขับเนี่ยช่วงล่างมันเหมือนจะนุ่มนุ่มกว่าของเรานิดหน่อย
อืม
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 ของเราเนี่ยผมว่านั่งข้างหลังเนี่ย ยังมี แข็งๆอยู่นิดๆ
อืมอืม
แต่ถ้าเป็นคนขับเนี่ยขับสนุกเลยนะครับตัวที่ได้ทดสอบเนี่ยเป็นรุ่น
ค่ะ
2.5 นะครับขับขี่ดีช่วงล่างดีนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ในรุ่นล่างๆเนี่ย ก็จัดเต็มนะ
ก็จัดเต็มเหมือนกันอืม
ความปลอดภัยสิ่งอำนวยความสะดวกถือว่าเป็นถ้าเทียบถ้าเฉพาะ รุ่นล่างๆเนี่ย2ลิตรเนี่ยเทียบความคุ้มค่าเนี่ยน่าจะเหนือกว่าคู่แข่ง
ค่ะ
อืมอืม
นะครับแต่ผมติอย่างเดียวตอนเทียน่าเนี่ยถ้านั่งข้างหลังเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
จะไม่สบายเท่าพวก Camry Hybrid
อืม
นะครับ
โอ้
คือ
แต่สบายแคมรี่ธรรมดานะ
ก็ถ้า Camry เนี่ยเขาไม่พูดรุ่นเครื่องยนต์ 2.5 แล้วไงคุณเพราะว่าถ้าส่วนมากเขาซื้อ
อ่ะฮะ
2.5 เขาก็ไปซื้อไฮบริดกันหมดใช่ไหม
ซื้อไฮบริดเลยอืม
แต่ถ้ามามองไอ้รุ่น 2 ลิตรเนี่ย
อือฮึเทียบกับไฮบริด
ผมว่า เทียน่าเนี่ยไม่ได้ไฮบริดนี่ยกไปเลย
ไฮอ่าอ่า
หมายถึงว่า2ลิตรของ Accord
คือระดับ2ลิตร
อ่าฮะ
2 ลิตรของ Accord 2 ลิตรของ Camry 2 ลิตรของเทียน่าเนี่ยผมว่าเทียน่ากิน
กินอ่า
นะครับหรือที่อย่างรุ่นที่ผมขับ 2.5 เนี่ย
ค่ะ
คือตัดไฮบริดออกไปก่อนเนี่ยนะก็ถือว่า
อ่า โอเคแล้ว
ขับขี่ได้ดีตอบสนองดีขึ้น
ประมาณว่า2ลิตรคัมรี่เนี่ยเขาไว้ใช้รถเป็นรถบริษัทมากกว่าเขาขาย fleet มากกว่าเน้นตลาด
อืม อืม
รู้สึกว่าผมเป็นรถ fleet เยอะรถให้กับองค์กรอะรถขายให้องค์กรอะไรเงี้ย
อืม อ่าแล้วขายองค์กร แล้วแอคคอร์ดแล้ว
แต่ถ้าเกิดคนใช้ทั่วไปก็จะเป็นตัวบน
แอคคอร์ดอะคุณ
ไอ้ก่อนเนี่ยผมว่า Honda เดินกลับเข้ามาอยู่ในยุคที่พยายาม
อืม
save ต้นทุน นะครับ เริ่มไล่มาตั้งแต่ Civic นะครับ
อืม
เป็นโฉมนี้เนี่ยผมว่ารวมๆเนี่ย
อืม
หลายสิ่งหลายอย่างดู drop ลง เช่นเดียวกับ Accord โฉมใหม่เนี่ยถ้าเทียบกับโฉมเก่าเนี่ยผมช
อืม อืม
อบ Accord ตัวเก่ามากกว่าชอบที่สุดเลยด้วย
อืมอืม
ถ้าเทียบกับบรรดาตัวเก่าทั้งหมดนะ
อืม
แต่พอเป็นโฉมใหม่เนี่ยปรับตัวถังสั้นลงนะครับ
อืม
เรื่องการขับขี่ความนิ่ง ความหนึบเนี่ย
อืม
ตัวเก่าดีกว่า
อืม
อืม
แต่พอเป็นโฉมใหม่เนี่ยฉันพอเจอนิสสันเนี่ยนิสสันนี่ก็เป็นค่ายที่ผมชื่นชมมากเรื่องการพัฒนาเนี่ย
อืม อืมอืม
แทบไม่เคยที่จะลดต้นทุน
อืม
หรือไม่เคยที่จะแบบ
อืม
มีขึ้นมีลงไม่มีเลยนะของเขามาตรฐานหมดแล้วก็มีแต่เพิ่มด้วย
มีแต่เพิ่ม มีแต่เพิ่ม
ในขณะที่บางค่ายเนี่ยพอรุ่นก่อนหน้านั้นทำดี
เห็นละ
เหมือนกับมีต้นทุนเยอะไปแล้ว
ไปแบบ ลดบ้าง
รุ่นต่อไปลดหน่อย
อ่า
แล้วรถเขาขายเยอะด้วยไง
อ่า
พวกรถขายเยอะเนี่ยเขาลดต้นทุนมาได้แบบคันละสมมุติ 1,000 บาท
นิดนึง
2,000 บาทเนี่ยเขาขายแสนคันเงี้ยเขาก็เท่าไหร่ละเงินเขาก็เยอะมากนะครับก็คือเป็นเรื่องของธุรกิจแหละครับคุณผู้ชม
ก็เยอะแล้ว
อืม
ส่วนเรื่องสมรรถนะรถเนี่ยก็เนี่ยไปลองขับมาแล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง
อ่ะ
อืม
เทียน่าเนี่ยก็ให้เป็นรถยนต์นั่งขนาดกลางที่น่าซื้อ
อ่ะ
ครับ
อืม
อ่ะจริงๆแล้วยังมีอีก3แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่ก่อนดีกว่า
ครับ
นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามี
ยังมี
SUV
SUV น่าขับนะครับ
ค่ะนะคะ
อืม
อันนี้ไม่น่าจะเดากันยาก
เออ
อืม
นะครับแล้วก็มี
พูดซะเยอะเชียว
แต่ที่อยากรู้ไอ้อะไรไอ้น้ำตาน้ำตาเนี่ย
อะไรนะน้ำตาเล็ดอะไรอะไรนั่นอะ
พยายามมีพยายามที่สุด
พยายามที่สุด
แล้วก็น้ำตาเล็ดที่สุด
น้ำตาเล็ดที่สุดเนี่ย
เดี๋ยวมาดูอีก3คันครับ
ค่ะ